บนเส้นทางของชีวิตข้าราชการสักคนหนึ่ง การปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เพื่อรับใช้ประชาชนให้มีความสุข สะดวกสบาย คือความมุ่งหวังอันสูงสุดที่จะกระทำได้ในฐานะข้าราชบริพารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
อัศไธย รัตนดิลก ณ ภูเก็ต ชายผู้มีถิ่นกำเนิดณจังหวัดราชบุรี และถึงแม้จะสืบเชื้อสายตระกูลรัตนดิลก ณ ภูเก็ต ซึ่งบรรพบุรุษได้เคยดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองถลาง โดยได้รับใช้เบื้องพระยุคลบาท นับตั้งแต่ยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 3 แต่ก็ไม่เคยมีสิ่งใดเกี่ยวข้องกับจังหวัดภูเก็ตในทางใดทางหนึ่ง คือข้าราชการคนหนึ่งที่ภายหลังจากเรียนจบการศึกษา ก็ได้รับราชการในสังกัดกรมการขนส่งทางบก และได้บรรจุที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยตลอดชีวิตการทำงานนั้น ได้วนเวียนและผูกพันกับจังหวัดเชียงใหม่มากเกือบ 30 ปี โดยอาจสามารถบันทึกเป็นสถิติได้ว่า เป็นข้าราชการกรมการขนส่งทางบกที่ทำงานอยู่ในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง เป็นระยะเวลายาวนานที่สุด ณช่วงเวลาที่ได้ทำงานที่ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ อัศไธยคือหนึ่งในข้าราชการหัวใจไทยที่ปรารถนาให้งานในความรับผิดชอบ เกิดผลสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ โดยประชาชนได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด ซึ่งจากข้าราชการชั้นผู้น้อยทั่วไป ได้มุ่งมั่น มุมานะด้วยความบากบั่น และฝักใฝ่ในการทำงาน จนสรรสร้างผลงานหลายอย่างให้เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้บังคับบัญชา เช่น การปราบปรามรถตู้ผิดกฎหมายในเขตภาคเหนือตอนบน ซึ่งต้องสู้กับผู้มีอิทธิพลมากมาย โครงการรถแท็กซี่จังหวัดเชียงใหม่ โครงการจดทะเบียนรถจักรยานยนต์สาธารณะเป็นแห่งแรกในภูมิภาค การจัดประมูลเลขครั้งแรกของเชียงใหม่ที่มียอดสูงถึง 22 ล้านบาท ตลอดจนผลงานการวางระบบบริหารจัดการด้านการขนส่งอีกมากมาย จนได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ครุฑทองคำเมื่อปี 2549 และได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้อำนวยการขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ในปี 2551 ด้วยความรู้ความชำนาญ ประสบการณ์ และความสามารถอันเป็นที่ยอมรับ ผสมผสานกับคุณลักษณะของความเป็นผู้นำที่กล้าคิด กล้าทำ กล้านำ และกล้าเปลี่ยนแปลง ผู้บริหารระดับสูงจึงได้มอบหมายงานที่สำคัญ และต้องแก้ไขปัญหาอุปสรรคในระดับสูงอยู่เสมอ ซึ่งผอ.อัศไธยยินดีรับใช้ และยังเคยเปรยไว้อีกว่า ไม่เคยมีอะไรที่หนัก เพราะงานคือสิ่งพิสูจน์คุณค่าของคน โดยเฉพาะตัวผม ซึ่งไม่ใช่นักคิดหรือนักวิชาการที่เก่งกาจ แต่สิ่งที่ผมถนัดที่สุดก็คือ การลงไปคลุกกับงานอย่างถึงลูกถึงคน เพื่อผลของงานที่ออกมาเป็นรูปธรรม สัมผัสได้ และให้ประโยชน์จริง อย่างงานนี้ ยิ่งมีให้ทำเยอะๆ ผมยิ่งชอบ จากจิตใจที่มั่นแน่วเพื่อผลของงานดังที่ได้กล่าวไว้ ในที่สุดจากภาระหน้าที่ที่เป็นเพียงแค่นักเดินทางสะพายเป้ขึ้นภูเขา จึงได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้นำขบวนคาราวาน เพื่อพิชิตความสำเร็จบนยอดเขา ด้วยตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานงานทะเบียน และภาษีรถ และรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกในปี 2553 และในช่วงเวลาที่ดำรงตำแหน่งรองแม่ทัพของกรมการขนส่งทางบก ด้วยความที่เป็นคนซึ่งตั้งธงไว้ว่า ทุกอย่างและทุกงานที่ทำต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีของหน่วยงาน ภาพลักษณ์ขององค์กรต้องดีเยี่ยมในสายตาสาธารณชนเสมอ รวมถึงต้องเป็นที่ยอมรับและได้รับเกียรติจากทุกภาคส่วน โครงการต่างๆที่อยู่ในความดูแลของรองอธิบดีอัศไธยจึงเข้าเส้นชัยได้ด้วยความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน เช่น ยอดการประมูลเลขทะเบียนสวยที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีเกือบเท่าตัวจาก 800 ล้านบาทเป็น 1,300 ล้านบาท และ 1,500 ล้านบาท ซึ่งเป้าหมายล่าสุดคือ 2,000 ล้านบาทใน 2 ปีนี้ หรือโครงการยกเครื่องแท็กซี่ไทย เพื่อแก้ไขปัญหาแท็กซี่นอกระบบ โครงการควบคุมความเร็วของรถตู้โดยสารด้วยระบบ RFID ตลอดจนโครงการอื่นๆที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนอีกมากมาย แต่ความสำเร็จใดก็คงไม่สำคัญเท่ากับการบริหารที่ได้ใจลูกน้องทุกคน ซึ่งไม่ว่าจะดำรงตำแหน่งอะไร ท่านรองอธิบดีอัศไธยก็ให้ความสำคัญกับผู้ใต้บังคับบัญชาเสมอ และไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็จะคำนึงถึงลูกน้องตลอดเวลา และไม่ว่าใครมีปัญหาอะไร รองอัศไธยจะกระโดดออกไปรับหน้าแทนก่อนเสมอ จึงทำให้เป็นที่รักใคร่ของทุกคนที่แวดล้อม ในวันนี้จึงเป็นวันที่เราทุกคนพร้อมใจกันมาร่วมแสดงความยินดี ให้กับอดีตรองอธิบดี ผู้ที่มีแต่ความจริงใจ ตั้งใจ เพื่อให้กรมการขนส่งทางบก และข้าราชการทุกคนได้ภาคภูมิใจ ในฐานะข้าราชการของแผ่นดินคนหนึ่ง ภายใต้การนำทางโดย อัศไธย รัตนดิลก ณ ภูเก็ต อธิบดีกรมการขนส่งทางบก
คนจะยืนหยัดอยู่ยืนยงไม่หลงมัวเมาเป็นอื่น เอาใหม่เมื่อล้มสลบแล้วฟื้น กลับมายืนได้เอง คุณธรรมปักอยู่ในใจ ไม่ใช่แค่เป็นคนเก่ง ทำสิ่งที่รู้เพื่อคนทั้งหลาย ไม่ทำลายเสียเอง จึงอยู่นาน